สำบายดีจ้าทุกคนสำบายดีกับช่อง e dam channel คนเก่าคนเดิมนะจ๊ะมาแล้วเด้อ สำบายดีปีใหม่ปี 2023นะทุกคนเนาะหายไปตั้งว่า3อาทิตย์ บ่สบายหลายมื้อแน่แล้วก็บวกกับเมื่อยกับเพลียเนาะจ้ะทุกคนแล้วก็ ไปชาร์จพลังชาร์จแบตเตอรี่ใดๆเนาะเพื่อที่จะให้แบบกระตุ้นให้ตัวเองมีไฟเนาะ กะมื้อนี้เอาฤกษ์เอาชัยปีใหม่นะทุกคนเนาะคลิปแรกของปีก็จะพาทุกคนมากินนี้ น้ำลายไหลกินลาบเนาะเอาโชคเอาลาบกันก่อน นี่ทุกคนแล้วก็จะมีต้ม เปื่อยต้มขมอะไรจ้ะโอ้ มากินนำกัน อวยพรปีใหม่ให้ทุกคนกันเด้อกะสำหรับไผ่ที่ติดตามข้าพเจ้าก็ขอให้อยู่ดีมีแหงนะจ๊ะแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเนาะเงินไหลกองท้องไหลมาเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีว่าซั่นซะคุณได้ <laughs> มื้อนี้ก็สิมา มื้อนี้ว่าซั่นปีนี้ขอมาในเวอร์ชันที่แบบสบายๆเด้อจ้ะทุกคนบ่ต้อง พิถีพิถันอีหยังมากมายก็แบบ ผู้ใดมักกะเบิ่งผู้ใดบ่มักก็กดผ่านเนาะจังซั่นละแล้วเนาะ นี่ข้าวเหนียว2ห่อคือเก่าจ้ะห่อน้อยมื้อนี้ เนาะ กินง่ายๆสบายๆสไตล์อีดำนะจ๊ะทุกคนผู้ใดมักเฮากะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อมา กินลาบนำกันเอาโชคเอาลาบเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาบหมดทุกคนเด้อ ยัง ฝึกกินเผ็ดอยู่แล้วทุกคน บ่สบายไปหลายมื้อแล้วก็เจ็บกระเพาะนี่มะเผ็ดมะพร้าว เริ่มกินได้แล้ว แซ่บ ลาบเพิ่นหาแต่เปิดหาจากมื้อนี้ นี่ ผักอันใบมะตูมมาเลยเด้อ ซื้อมาแต่นครนายก ไปเล่นนครนายกมาแล้วก็เห็น มันลายมันงาม แซ่บแซ่บไว้นะทุกคนผู้ใดเคยกินแบบ เอามากินกับลาบ แซ่บ รสชาติมันจะออกฝาดๆแล้วก็หอมหอมหอมเลยนะทุกคน แซ่บจ้ะ ต้มเปื่อยอัน ต้มขมเห็นไหมจ้ะให้หลายให้หลายว่ามื้อนี้นะสะอ่อน เห็นบ่เนาะตั้งกระเอียงเอียงนิดนึง <laughs> กล้อง โอ้ แซ่บเด้ ไปจ้ะทุกคน แซ่บไปแซ่บบ้าง เสียงนกฮ้อง ไปเล่นนครนายกเสียงนกฮ้องม่วนม่วนทุกคน ฮ้องตอนประมาณตี 5 ตี 4 ตี 5 ฮ้องม่วนให้ม่วนว่านก สิไปอีกอยู่ ติดใจแคมปิ้ง หายไปตั้งว่า 3 อาทิตย์พุ้นเด้อทุกคน ข้าวได้ห่อน้อยๆ ห่อละ 5 บาท มีแฮง ได้กลับมาเผ็ด เริ่มมากินเผ็ดได้คือเก่าละ ช่วงป่วยหั้นนะ กินหยังบ่ได้เลย น้ำหนักลงตั้ง 2 โล บ่สบายจ้ะ นำเสนอด้วยผักอันนี้ แซ่บอีหลีหรอ เผ็ดน้อย แซ่บจ้ะทุกคน แซ่บแซ่บ <laughs> เห็นบ่จ้ะ เอียงๆ หน่อยนึงเนาะ แจ่วผักนี่นะทุกคน แซ่บ ຖືກໃຈแฮง สายกินผักเด้อ มันจะออกฝาดๆ ออกเปรี้ยวน้อยหนึ่ง ฝาดๆ หอม แต่ว่าหอมอะ กลิ่นมันจะบ่คือ มีเอกลักษณ์ กลิ่นมันหอมจ้ะทุกคน กลิ่นหอมแซ่บ ดันช่องให้แหน่เด้อทุกคน อยากผ่านเกณฑ์ปีนี้เด้อ <laughs> มีผู้ติดตาม 400 ปลายแล้ว ดันให้มันฮอด 1,000 คนให้อีดำนี่เด้อทุกคน ฝากแชร์คนละหนึ่งแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้กัน ดันให้มันผ่านเกณฑ์เนาะ ค่อยๆ ศึกษาเรียนรู้ไป อันใดว่าเป็นตาดีก็เอาทุกแนว <laughs> โอ้ย แซ่บ มีแฮง หมากเผ็ดน้อยนี่หอมๆ กินกับลาบนี่ที่สุดเลย แซ่บจ้ะทุกคน ข้าวเหนียวห่อที่สอง หาแต่มาอยากกินลาบเนี่ยทุกคน ตอนป่วยนะ บ่อยากกินหยัง กินอิหยังก็บ่แซ่บ จืดปากจางปาก หาแต่มากินแซ่บกินนัวนี่แหละ กินหยังก็บ่แซ่บ ก็ว่าเลยบ่อยากเฮ็ดคลิป เพราะว่ากินบ่ได้หั้นแหละ มันฝืน อันนี้กินแซ่บอันนี้นะ <laughs> เป็นเดือนพุ้นเด้อพักฟื้นนะทุกคน อีหลี ฮักษาสุขภาพเด้อ ออกกำลังกายเนาะ มะเขือบ่อยากกรอบปานนั้น ซื้อมาหลายมื้อ ไปละ ไปละ ห่อที่สองเบิดจำเนี่ย ข้าวเหนียวสองห่อ สิเล็มผักก่อนละกะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่เด้อ ปี 2023 เด้อ ขอให้คุณแฮปปี้ แฮปปี้นะจ๊ะ Happy New Year เด้อ บ๊ายบาย